สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมพามาเฮ็ดน้ำหมักขี้หมูครับพอดีน้ำหมักขี้หมูของเบิดแล้วเหลือสองขวดสิเฮ็ดสูตรเข้มข้นเดี๋ยว อันนี้คือขี้หมูของเฮาใส่นอผ้าแยงเฮา นี่นี่คืออุปกรณ์ของเราผ้าเขียวนี่แนวตวงกระคุอันนี้กระคุบรรจุสีประมาณจักลิตรเนาะคุหน่อยไหมพี่น้องเอาเป็นว่าคุหน่อยละกันครับนี่คุสีหน่อยเนาะบ่แม่นคุสิบแปดลิตรเด้อครับคุกลางๆ นี่ก็คือแนวตวงของเฮาขี้หมูขี้หมูนี่ต้องเป็นขี้หมูแห้งเด้อพี่น้อง ขี้หมูแห้งเท่านั้น ถ้ายังไม่แห้งก็เอาไปตากแดดก่อนครับ อันนี้เขาเฮ็ดสูตรเข้มข้นนะครับถ้าตามสูตรของเขาเลยนี่ก็คือขี้หมูสิบกิโลต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรถังห้าสิบลิตรก็ต้องห้ากิโลมันบ่ครับพี่น้อง ผมสิใส่ประมาณเจ็ดกิโลบ่เกินนี่เนาะครับเนาะ ห้ากิโล กระคุนี่ตีให้ประมาณห้ากิโลแล้วเราใส่ เกือบเครื่องคุพี่น้อง ใส่ละเสือกฟางที่เราเตรียมไว้อะไม่ขี้หมูเหี่ยไปแล้ว เราก็ทำการมัด ใส่ละ งวดเมื่อกี้ผมเฮ็ดไว้บ้านโอ้ยพี่น้องเหม็นครับผมเลยเฮ็ดมาทิ้งไว้ป่ายางนี่แหละ เหม็นอีหลี เฮ้ยเมื่อยพี่น้องพุ่นสะอยู่พุ่นครับน้ำก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับแต่สำคัญคือกันนะครับน้ำน้ำพี่น้องสิใช้น้ำอิหยังก็ได้น้ำบ่อน้ำบาดาลน้ำเขื่อนน้ำสระเนาะมันก็มีจุลินทรีย์ที่แตกต่างกันค่ะพี่น้องเอาน้ำบาดาลถ้าน้ำบาดาลแบบบ่ได้ตากแดดเลยนี่ก็คือมันเป็นพิษเนาะพี่น้องตามที่ผมศึกษามาเนาะครับเนาะน้ำเขื่อนแห้งแต่ดีครับพี่น้องเห็นบ่พูนเขื่อนอยู่ทางพุ่น น้ำเขื่อนก็ดีดีย้อนหยังเห็นบ่พี่น้องมันบำบัดตัวเจ้าของได้แสดงว่ามันมีจุลินทรีย์หยังเราบ่ฮู้ล่ะโหแต่ว่ามีจุลินทรีย์แน่นอนครับในน้ำนี่แต่ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกเอาน้ำเขื่อนหรือว่าน้ำสระดีกว่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับเติมน้ำลงไปน้ำเขื่อนหรือน้ำสระดีที่สุดครับคันน้ำประปาคือเขาอาจจะผสมคลอรีนผสมหยังเนาะมีสารเจือปนของสารเคมีแล้วก็คือมันจุลินทรีย์ของเขาอาจจะตายแล้ว อันนี้ผมเลือกน้ำสระเห็นบ่ครับน้ำสระน้ำเขื่อนมันบำบัดตัวเจ้าของได้เด้อครับพี่น้องเอาให้เต็มเปี่ยมเลยนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องน้ำเต็มเปี่ยมเลยปิดฝาไว้กะแช่ไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมื้ออื่นยามแลงเฮาก็มาเอาขี้หมูออกก็มาใส่ต้นยางแถวๆนี้แหละครับ กะอัตราการใส่กะอายุพืชพันธุ์เฮาหนึ่งเดือนก็หนึ่งขวดสองเดือนก็สองขวดสามเดือนก็สามขวดเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละครับ